คำพูดไม่กี่คำสามารถทำคนเปลี่ยนแปลงความคิดหรือชีวิตของใครหลายๆคนได้ เพราะคำพูดเหล่านั้นมีพลัง เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย ความหวัง และถูกกลั่นกรองมาจากผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ประโยคบางประโยคอยู่ในความทรงจำระยะยาวของสมอง อยู่ในจิตใต้สำนึก และแสดงออกมาโดยการกระทำ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปฟัง 50 คำคมที่จะอาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล 1. คนที่ล้มเหลวมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่เหมือนกันมากๆก็คือ ทั้งชีวิตพูดว่าดูก่อน 2. อย่ามัวแต่อายในสิ่งที่ทำผิดพลาดไป จงเรียนรู้จากมัน 3. ถ้าคุณทำ10 อย่างสำเร็จเพียง3 อย่างก็ถือว่าเก่งแล้ว คนยิ่งทำเยอะก็ผิดเยอะ แต่คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่คิดทำอะไรเลย 4. ถ้าวิธีคิดเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยน ถ้าการกระทำเปลี่ยน ผลลัพธ์ก็เปลี่ยน ถ้าผลลัพธ์เปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน 5. คนที่กล้าจะพ่ายแพ้เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ 6. เมื่อคุณท้อและอยากยอมแพ้ ให้นึกถึงวันแรกที่คุณได้ตั้งใจทำสิ่งนั้น 7. คนที่มองโลกในแง่ลบ จะมองเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกโอกาส แต่คนที่มองโลกในแง่บวก จะมองเห็นโอกาสอยู่ในทุกอุปสรรค 8. เลิกคร่ำครวญกับสิ่งที่พลาดไปแล้ว แต่จงเรียนรู้กับมัน 9. จงอย่าพยายามทำทุกอย่าง แต่จงทำสิ่งเดียวให้ดี 10. คุณไม่ได้เดินได้เพราะทำตามตำรา แต่คุณเดินได้เพราะคุณลองเดินแล้วล้มลุกคลุกคลานต่างหาก 11. ผมไม่เสียใจ แม้สิ่งที่ผมทำจะล้มเหลวก็ตาม แต่ผมเสียใจถ้าผมไม่ได้ลงมือทำ 12. เมื่อคุณเลิกกลัวและกล้าออกไปเสี่ยง ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้น 13. มีคนมากมายที่คิดจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่มีเพียงน้อยนิดที่คิดจะเปลี่ยนแปลงตนเอง 14. หากคุณไม่กล้าปีนต้นไม้เลย คุณก็จะไม่มีวันได้ลิ้มรสกับผลไม้ที่ดีที่สุดบนยอดนั้นได้ 15. หากคุณใช้เวลามากเกินไปในการคิด สิ่งที่คุณจะทำ คุณจะไม่มีวันได้ลงมือเลย 16. คนส่วนใหญ่รู้ว่าพวกเขาควรทำอะไร แต่มีไม่กี่คนนักหรอกที่ลงมือทำ การรู้เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ คุณต้องลงมือให้เป็นด้วย 17. ความหวังคือการมองโลกในแง่บวก คือความคิดที่บอกว่าสิ่งต่างๆจะต้องดีขึ้น และจะไม่แย่ไปตลอด เพราะทุกปัญหาล้วนมีทางออกเสมอ 18. สิ่งที่ดีที่สุดล้วนเกิดขึ้นกับคนที่ลงมือทำมันให้ดีที่สุด 19. ผู้ชนะไม่เคยล้มเลิก และผู้ที่ล้มเลิกไม่เคยชนะ 20. ศรัทธาคือการที่คุณเริ่มก้าวขึ้นบันไดขั้นแรก ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นบันไดทุกขั้นก็ตาม 21. ในการเป็นผู้ชนะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ขณะที่คนอื่นไม่มีวันทำได้ 22. ความสำเร็จคือการก้าวจากความล้มเหลวหนึ่งไปสู่อีกความล้มเหลวหนึ่งโดยไม่สูญสิ้นศรัทธา 23. การทดสอบความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ การยอมรับความพ่ายแพ้ได้โดยไม่เสียกำลังใจ 24. ถ้าคุณทำอย่างที่คุณเคยทำ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณเคยได้ 25. บนโลกใบนี้ไม่มีสถานการณ์ที่สิ้นหวัง มีเพียงเฉพาะคนที่สิ้นหวังต่อสถานการณ์ 26. ไม่ว่าเราจะฉลาดแค่ไหน หรือศึกษามากว้างขวางแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะรู้ทุกเรื่อง 27. การพร่ำบ่นคือการลงทุนที่ไม่ได้อะไรเลย 28. ถ้าคุณตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้แบบที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ต่อให้คุณตกลงมา คุณก็อยู่เหนือความสำเร็จของคนทั่วไปอยู่ดี 29. อย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักคุณดีมาทำลายจุดยืนของคุณ 30. ความล้มเหลวไม่ใช่การล้มลง แต่คือการไม่ยอมลุกขึ้น 31 คิดอะไรได้ลงมือทำก่อน เอาให้เสร็จ ความ perfect เอาไว้ทีหลัง 32 มีคนมากมายใช้เงินที่พวกเขาไม่ได้หาเอง ซื้อสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ต้องการ เพื่อไปอวดคนที่พวกเขาไม่ชอบ 33 บางครั้งเราคิดว่าเราโง่ แต่จริงๆแล้วเราแค่ไม่ได้ทำ 34 ผมไม่ได้ล้มเหลว ผมเพียงพบ 10,000 วิธีที่ใช้งานไม่ได้ 35 อัจฉริยะเกิดจากแรงบันดาลใจเพียง 1% ส่วนอีก 99% คือการลงมือทำ 36 การเดินทางไกลนับหมื่นลี้เริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ 37 วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือการสร้างมันขึ้นมา 38 โลกนี้จำไม่ได้หรอกว่าคุณพูดอะไรไป แต่พวกเขาจะไม่ลืมสิ่งที่คุณทำ 39 ทำก็โดนด่า ไม่ทำก็โดนด่า เลือกทำดีกว่า อย่างน้อยขณะโดนด่าก็มีอะไรทำ 40 ถ้าคุณซื้อแต่สิ่งของที่ไม่จำเป็น ในไม่ช้าคุณก็จะต้องขายสิ่งของที่จำเป็น 41 ยามรุ่งเรืองเพื่อนจะรู้จักเรา ในยามวิกฤตเราจะรู้จักเพื่อน 42 การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการประสบความสำเร็จให้มากกว่า 43 อย่าให้ความล้มเหลวในหนึ่งครั้งมาล้มเลิกความฝันของเราทั้งชีวิต 44 ผมรู้สึกขอบคุณทุกคนที่เคยปฏิเสธผม เพราะพวกเขาผมจึงทำทุกอย่างด้วยตัวเอง 45 หลายคนฝันถึงความสำเร็จ ในขณะที่บางคนตื่นแล้วลงมาทำงานหนักเพื่อมัน 46 อย่าไปหวังว่ามันจะง่ายขึ้น แต่จงหวังว่าคุณจะต้องเก่งขึ้น อย่าไปหวังว่าปัญหาจะลดลง แต่จงหวังว่าคุณจะมีทักษะที่มากขึ้น อย่าไปหวังว่าอุปสรรคจะลดลง แต่หวังว่าคุณจะต้องมีปัญญาที่มากขึ้น 47 ในโลกนี้ไม่มีคนไหนเก่งไปตลอดกาล วันนี้คุณอาจเก่ง แต่พรุ่งนี้อาจมีคนเก่งกว่าคุณ 48 คำติเป็นสิ่งที่สามารถเอามาใช้งานได้จริง ไม่ใช่คำชม เพราะเมื่อได้รับคำชม เรามักจะชื่นชมแต่ความสำเร็จเดิม ไม่คิดทำอะไรใหม่ๆออกมา 49 อย่ากลัวที่จะทำอะไรผิดพลาด แต่อย่าผิดพลาดซ้ำสอง 50 ความลับของความก้าวหน้าอยู่ที่การเริ่มต้น และทั้งหมดนี้คือประโยคที่ทรงพลังที่คัดมา เพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีความหวัง แต่ประโยคเหล่านี้จะมีประโยชน์อะไร หากคุณไม่เริ่มลงมือทำจากสิ่งเล็กๆก่อน เพราะไม่ว่าความฝันจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหน ก็ต้องมีจุดเริ่มต้นของการลงมือทำจากสิ่งเล็กๆเสมอ